อเมริกาโน่เย็นค่ะปูปั่นได้แล้วค่ะ
ตอนนี้ผมอยู่ที่กะเพราคาเฟ่ครับ เราจะมา กิน กะเพราครับ เอ้ย มีกาแฟแล้วเราจะมากินข้าวเช้าที่นี่ครับ ทุ่งหญ้าเขียวมากเลยครับ เราจะไปชมทุ่งหญ้าก่อนครับ ไปกันครับ มา ไปทุ่งหญ้าสีเขียว มากเลยอ่ะใช่ไหม ไปสงกรานต์ก็ได้นะครับเนี่ยใช่ไหม สงกรานต์ใช่ไหม
บรรยากาศค่อนข้างร่มรื่นเลยทีเดียวนะครับผม
ออกซิเจนหายใจ
ที่ร้านกะเพราคาเฟ่นะครับผม
อากาศหายใจ
เป็นคาเฟ่นะครับมีอาหารขายนะครับผมแล้วก็พวกกาแฟครับเครื่องดื่มก็มีนะครับผม
แล้วก็คือ
ภายในก็เขียวชอุ่มเลยนะครับผมเพราะว่าเขามีรดน้ำตลอดเวลานะครับผม
นี่
ร้านนี้นะครับพี่ชายแนะนำมาครับให้ถ้าใครมาลพบุรีก็ให้เรามาแวะดูนะครับผม สวยงามครับผมเขียวชอุ่มเลยครับผม
หายใจสะดวกด้วยครับ
อ่าฮะอากาศสดชื่นเลยครับออกซิเจนเต็มที่เลยครับผม ไปดูกันครับความสวยงามของที่นี่นะครับ
ใช่ รดน้ำต้นไม้เขียวอุ่มมากเลย แล้วเข้ามาเราอยู่ตรงนั้นนะครับ
ใช่แล้ว
เข้ามาเขียวอุ่มเลยของเขาวงกตยังไงเจอซุปเปอร์ฮีโร่หน่อย นี่ครับโอ้โหจะเขียวเลย เขาบอกว่าเป็นเขาวงกต
โอ้ยน้ำมาต้องรีบหลบโอ้โหเดินพารอดพอดีเมื่อกี้ถ้ามาเราเปียกเลยนะเนี่ย เอ๊ะเดินผ่านปุ๊บน้ำมาปั๊บเลยล่ะ
หาทางนี้ก่อนนะ
เมื่อกี้เห็นว่าด้านหลังครับซุ้มเป็นซุ้ม สะพานไม้แล้วเป็นซุ้มดอกไม้อยู่ข้างบนนะครับ
ที่จริงผมรู้ครับคือทางนี้คือทางออกครับทางนี้แต่ผมอยากไปทางนี้ไปชมวิวก่อนครับ
อ๋อ ถ้าเราเดินไม่ดีนะครับผมมันเป็นจังหวะที่น้ำพุกำลังหมุนมาพอดีนะครับอาจจะเปียกได้นะครับเมื่อกี้ จังหวะเราเดินผ่านมาปุ๊บน้ำมาปั๊บเลยนะครับ ถือว่ารอดตัวไปนะครับ
ต่อไปเราจะไปเขาวงกตครับนี่ครับ เราเดินถึงจุดที่ไกลที่สุดแล้วครับ ดูครับหญ้าเขียวอือเลยครับ กว้างมากเลยครับ แต่นี่เรา ดูครับ น้ำไหลนิดเดียวเองครับ แต่ที่จริงไม่ใช่ครับ เขาให้เดินมาจากตรงนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็ปีนขึ้นไป
อืม
เราทำผิดครับ เราไปมาทางนี้แทนครับ นั่งพักเหนื่อยก่อนครับ จากอเวนเจอร์ตรงนั้นครับ ดูครับที่เราเดินมาไกลมากเลยครับ ก็เหนื่อยมากเลยครับ แต่เหนื่อยสู้ ภูเขาตรงนั้นที่เราเคยขึ้นไปครับ เหนื่อยมากเลยครับ
วัดเขาพระงาม
ใช่ครับวัดเขาพระงาม
ตรงนั้นเหนื่อยกว่านี้เยอะเลยนะ
เขาบอกว่า วัดเขาพระงามอ่ะ สูงประมาณ257ชั้น11ชั้น
ขั้น
ขั้น
บันได257ขั้น
ใช่ครับ ไปต่อกันครับ นี่ครับสะพานดอกไม้ครับ ไม่มีคนขี่ถ้านั่งเดี๋ยวเสียวตูดเลย
เหงื่อออกเหมือนกันนะครับถึงจะร่มรื่นก็เถอะ แดดไม่มีมันดีมากครับวันนี้ นะ แต่เราก็เดินเหงื่อออกเหมือนกันใช่ไหม
เรามาพักที่ขี่ม้าครับตรงนี้ครับ
ขี่ม้าเขาเรียกรถอะไรเนี่ยรถฟักทองปะ
น่าจะใช่รถฟักทองในซินโดเรลล่า
อ๋อใช่แล้วฮะเป็นว่าไอ้ดอกเหลืองๆเรียกว่าดอกอะไรไม่รู้เนี่ย
ไม่รู้ แม่ ดอกเหลืองๆเรียกว่าอะไร
ไม่มีความรู้
แม่ไม่มีความรู้เหมือนหนูเลยครับ
ไปเดินต่อได้แล้วพักเหนื่อยเสร็จแล้ว
ไปครับ เราเดิน ตอนนี้เราขึ้นมาจากพื้นดินแล้วครับ เดี๋ยวเราเดิน ไปกับกินข้าวก่อนนะครับ ยำยำยำเหยียบ เราเดินมาพวกนี้น่าจะหลายนาทีแล้วครับ ใช่ไหม
10 นาทีได้มั้ย
ใช่10 นาทีได้ นี่ตรงที่เขียว ตกไปไข่แตก
มีเรือลอยอยู่ด้วย
นี่อะไร
นู่นนะเรือ
เขาวงกตอีกแล้วเนี่ยเขาวงกต
มีเรือลอยอยู่ด้วยเห็นปะ
นะครับ
นั่นข้างหน้า
เรือลอย
เรือผูกเชือกไว้
ใช่ครับไม่ใช่เรือบินได้เรือสวรรค์ครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันข้างในครับเดี๋ยวเราขอเดินตรงนี้เสร็จก่อนครับเดี๋ยว เราไปกินข้าวก่อนนะครับ ไป
รอจังหวะให้น้ำมันผ่านไปก่อน มันหมุนไปป่ะน่ะหรือมันจะมีแค่นั้น อันนี้จะมาแล้วเร็วๆนะ ทันไหมนั่นน่ะ ไปเร็ว ไม่ทันแล้ว
ผ่านมาได้แล้ว นิดเดียวเองเพื่อนนิดเดียวนิดเดียว
วันนี้
ไม่มีใครผ่านน้ำได้ยกเว้นหนูหนูผ่านได้ อยากไหม หนูผ่านได้ คุณหนูลุยน้ำนิดนึงนิดเดียวผมอ่ะไปแอบตรงซอก โดนฉีดเต็มๆเลย
ดูหลังป้าย
แล้วป้าเจ๊ก็ยืนตรงเสาเหมือนกันใช่ไหม
เอาชิมหน่อยกินอะไรวันนี้
โดนเต็มๆเหมือนเดิม อร่อยมากเลยครับ
มันคืออะไรอ่ะ
ฟิตบอล
เฮดบอลนะครับ
ไขมันเลยไหมเนี่ย นะครับ อร่อยครับอร่อย
ผมจะมาชิมปลาใช่ไหมปลาทอดปลาทอด อร่อยครับ
เวอร์
นี่เอาใหม่ดู
ไม่เลิก
ยืดนะไม่ยืดแล้ว
อ๋อ
อ้าว
มันต้องใช้ฟันหน้าสองซี่
เออมึงไม่มีฟันหน้าใหญ่ๆอ่ะ
ดูไหม
เนี่ยเคล็ดลับของฟันหน้า
ใช้ได้ครับของทานเล่นกาแฟอร่อยอยู่ เต็มปากเลยอ่ะ
เอาเข้าไป
อืม
รักนะเลยให้
เราขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับกับการไปเที่ยวที่ ลพบุรีครับ สนุกมากเลยครับการไปเที่ยวที่ลพบุรีเราได้ไปกินข้าวตอนกลางคืนไปพัก คืนหนึ่ง ไป2 วัน 1 คืนครับแล้วก็ ไปปั้นเครื่องปั้นดินเผาแล้วก็ระบายสีครับ มีแล้วก็ทำไข่เค็มให้เพื่อนด้วยครับ ขอ จบคลิปเพียงเท่านี้ครับ กดติดตาม ให้ช่อง PumaZest ประมาณ1 ล้านซับครับ บ๊ายบาย